ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน แม้วันนี้ จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝัน จะเฝ้ารอ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผม พบจะเจอกับน้าปูนะครับในวันนี้นะครับเป็น บรรยากาศแบบนอกสถานที่อีกแล้ว ฉากฉากฉากเชิญจะเปลี่ยนไปนะครับเอาวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำในเรื่องของการตีคอร์ดเพลงง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นบทเพลงเก่าๆที่ หยิบขึ้นมาเล่นเมื่อไหร่ก็หล่อนะครับ ในชื่อเพลงคืนที่ดาวเต็มฟ้าของปราโมทย์วิเลปนะอ่าปราโมทย์วิเลนะจ๊ะก็ได้ <laughs> นะครับผม เพลงนี้เนี่ยก็จะมีคอร์ดง่ายๆนะครับ ก็คือคอร์ด D อ่า นะครับ มันจะอยู่ในคีย์ D นะ คอร์ด D คอร์ด E อ่าเป็นคอร์ดผ่านสวยๆเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็คอร์ด G อ่าแล้วก็คอร์ด A นะครับ มันก็จะมีคอร์ดยากอยู่ สองสาม คอร์ด นั่นก็คือ F sharp minor อ่าแต่เราก็สามารถจับให้มันง่ายได้โดยการที่เราก็ไม่ต้องไปทาบมันหมดหรอก เราทาบแค่อ่าสามเส้นนี้ก็พอนะครับ F sharp minor แล้วก็อ่า บี เซเว่น บี เซเว่น อ่าปกติเราจับ B เราจับอย่างนี้นะครับ จับ B เราจับทาบใช่ไหมเรายกนิ้วกลางออกปุ๊บ เออมันก็กลายเป็น บี เซเว่น หรือเราจะจับแบบนี้ก็ได้นะครับ ปกติเราให้มองภาพอย่างนี้ นิ้วชี้กดที่สายที่ สายที่สี่นะครับ นิ้วกลางกดที่สายที่ห้า แล้วก็นิ้วนางลงมาสายที่สามนะครับ ในลักษณะ แล้วก็นิ้วก้อย ไปที่สายที่หนึ่ง สายที่หนึ่ง ช่องที่สอง มันก็จะเป็น บี เซเว่น เหมือนกัน หรืออ่ะเอาแบบง่ายสุดๆเลยนะครับ เอานิ้วชี้มาทาบตรงนี้ ช่องที่สี่ อ่าแล้วก็นิ้วกลางกด กดช่องที่ห้านะครับ ก็จะเป็น บี เซเว่น เช่นเดียวกันนะ เป็นสไตล์แบบง่ายๆเลยนะครับผมโอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับ ลักษณะของการตีคอร์ดเพลงนี้เนี่ยมันก็จะผสมสองแบบก็คือแบบที่หนึ่ง ลง ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลงอ่าอันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง เวลาที่เราตีคอร์ดในแบบนี้เนี่ยช่วงรอยเชื่อม ช่วงการเชื่อมต่อระหว่างคอร์ดเนี่ยผมขอให้เพิ่มเพิ่มเรื่องของการขยี้เข้าไปนิดนึง จะเป็นลักษณะนี้ฮะ ลง ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยน จะเปลี่ยนไปเป็นคอร์ดอะไรก็ตามแต่ละแต่ว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนคอร์ดเนี่ยก็ให้มันเป็นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยนแล้วก็ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยน ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยนซึ่งมันก็จะ ใช้วิธีการอย่างเงี้ยนะครับในการเปลี่ยนคอร์ดทุกๆทุกๆครั้งนะครับในช่วงรอยเชื่อมคราวนี้อ่ะแบบที่สองนะเพลงนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะก็คือบางช่วงบางตอนเนี่ยมันจะเปลี่ยนคอร์ดเร็วเพราะฉะนั้นช่วงที่เปลี่ยนคอร์ดเร็วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเล่นในแบบลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลงได้นะครับเราก็จะใช้วิธีง่ายๆก็คือลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดไปตามคำซึ่งเดี๋ยวมันจะมีโผล่มาให้เห็นในช่วงแรกเลยนะครับในท่อนแรกเลยนะอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้างนั้นอ่ะลองดูตัวอย่างช่วงแรกก่อนละกันนะครับในช่วง intro เนี่ยมันก็จะประกอบด้วยคอร์ด D คอร์ด E คอร์ด G แล้วก็คอร์ด D นะครับเพื่อนๆดาวน์โหลดคอร์ดได้ตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปที่น้าปูวางเอาไว้เลยนะฮะเพราะว่าคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับน้าปูอาจจะไม่ได้ขึ้นเป็นซับไตเติลไว้ให้ลองโหลดดาวน์โหลดคอร์ดดูนะครับมันก็จะ ชัดเจนขึ้นนะฮะง่ายขึ้น โอเคมันก็จะกลายเป็นลักษณะนี้นะครับช่วงแรกลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้น E ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้น G ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้น D ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงแล้วก็ไป ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ขึ้นลงขึ้น G ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน เห็นไหมฮะอ่าช่วงแรกมันจะเป็นลงปล่อยให้ใจ ก็คือลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงเข้าข้างตัวเองทุกทีขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้น G พอถึงท่อนตรงนี้เนี่ยคอร์ดมันจะมาเร็วมันจะมาเร็วไปเร็วเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนวิธีการ strum เปลี่ยนวิธีการตีคอร์ดเอามาผสมกันแบบที่สองเป็นว่าจะมี เธออยู่กับฉัน อ่าเห็นไหมช่วงว่าจะมีก็ใช้เป็นลงขึ้นลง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 อ่าแล้วพอท่อนต่อไปก็ใช้วิธีการเดิมก็คือลง ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลงขึ้นลงมันจะเป็นยังไงนั้นอ่ะลองดูในเพลงนะ แม้วันนี้จะยังไม่มีวันนั้น ก็จะฝันเห็นไหมฮะพอถึงช่วงท่อนก็จะฝันก็จะใช้วิธีการก็คือ ลงขึ้นลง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 ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ง่ายๆเลยไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับสำหรับบทเพลงนี้อ่ะเดี๋ยวน้าปูจะขออนุญาตทำให้ดูแบบว่า ยาวๆเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูว่าเราใช้เทคนิคหรือว่าเราใช้วิธีการตีคอร์ดแบบไหนบ้างนะครับผมโอเคนะ ว่ากันไปเลยโอเค ตั้งแต่แรก ปล่อยให้ใจ เข้าข้างตัวเองทุกที ว่าจะมี เธออยู่กับฉัน กลับไปแบบที่หนึ่ง แม้วันนี้ จะยังไม่มีวันนั้น แบบที่สอง ก็จะฝัน จะเฝ้ารอ E minor F sharp แล้วก็ G รอคำว่ารัก จะมีให้เธอเท่านั้นอ่าพอท่อนนี้นะครับ รอคำว่ารักใช้วิธีการแบบที่สองคือลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงยาวๆเลยนะนี่เพราะคำว่ารัก จะมีให้เธอเท่านั้นมา บี เซเว่น เห็นไหมมา บี เซเว่น แบบง่ายๆก็พอนะไม่ต้องไปเล่นแบบยากก็ได้อ่ะแล้วก็กลับมา ในใจฉันไม่มีที่ว่างให้ใคร E minor F sharp แล้วก็ G วันพรุ่งนี้เหมือนเดิมเธอรับรู้และเข้าใจลงขึ้นลงไม่ว่ามีใครแบบที่สองยาวๆที่พร่ำเพ้อยาวๆเลยนะครับผม ท่อนที่เหลือใช้แบบที่สอง ยันจบเพลงเลยก็คือคืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็นดาวโอเคมันก็คงจะไม่ยากอะไรเพราะว่าเราก็จะใช้แพทเทิร์นเดิมๆยาวๆกันไปนะปูสรุปให้เลยละกันนะครับผมมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับคลิปมันจะได้ไม่ต้องยาวมากเนาะก็คือว่า ทริคสำคัญของการตีคอร์ดแบบนี้เนี่ยโอเคละเราอาจจะมองว่ามันไม่ยากมันง่ายก็คือลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงมันมันไม่ยากอะไรแต่ว่าสิ่งที่จะทำให้การตีคอร์ดลักษณะนี้มันดูสวยแล้วก็มีเสน่ห์คือว่า พยายามกำหนดน้ำหนักมันให้ดีนะครับพยายามกำหนดน้ำหนักมันให้ดีบางคนพลาดเพราะอะไรเพราะว่าอ่ะอย่างเช่นคอร์ด D อย่างเงี้ย บางคนโหซัดซัดครบหกสายเลยซึ่งบางทีมันทำให้เสียงมันฟุ้งเกินไปนะครับขอบเขตของคอร์ด D เนี่ย เราลงมาแค่สี่สายพอคือสี่ สาม สอง หนึ่งสายสี่สายสามสายสองสายหนึ่งเอาแค่นี้พอนะครับผมกำลังสวยนะครับคอร์ด A ก็เช่นกันขอบเขตมาแค่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งก็พอ แต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสถึงขนาดว่าโอ้โหถ้าโดนสายสายหกหรือสายอื่นๆที่น้าปูไม่ได้พูดถึงเนี่ย จะเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมโหฬารนะครับไม่ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าเราคิดได้หรือว่าเราคิดทันนะครับเราทำเลยแต่ถ้าเกิดว่าอ่ามันก็อาจจะมีบางช่วงแหละที่เราเผลอเราพลาดอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสค่อยๆคิดค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะครับผมในคลิป how to ง่ายๆตรงนี้นะฮะ วันนี้อาจจะดูสบายๆนะครับไม่ได้มีซับไตเติลไม่ได้มีอะไรขึ้นก็ต้องขออภัยนะครับบอกตรงว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านพูดง่ายๆออกนอกสถานที่บ่อยนะครับแต่ก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆต้องขาดตอนเรื่องของการฝึกในเรื่องของการตีคอร์ดง่ายๆเรื่องของการเล่นเพลงง่ายๆก็พยายามที่จะนำเสนอกันเรื่อยๆนะครับผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่รับชมและติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ